สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการข้อคิดรอบตัว เข้าใจอย่างเข้าถึง เข้าใจเรื่องราวที่อยู่รอบตัวในทุกมุมรอบด้าน และเข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ครับและเหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมจะได้พบกับพระมหาดรสมชายฐานวุฒโธซึ่งท่านได้เมตตามาถ่ายทอดแง่คิดมุมมองรวมทั้งหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาแก่ท่านผู้ชมด้วยครับ
ดิฉันแพทย์หญิงกีรติกาลำดับวงศ์
ผมทัศน์จันทรธรรมทัศน์ทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ครับเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับคงจะได้เคยชมภาพยนตร์ทางวิทยาศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการย้อนเวลาหาอดีตนะครับ
ค่ะ
น้องใบเฟยเคยชมไหมครับ
เคยสิคะพี่หมู ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ หนังวิทยาศาสตร์ไซไฟที่ดังๆอะค่ะ ก็มีในเรื่องของ
ครับ
Back to the Future ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่ในเรื่องของทางพระพุทธศาสนานั้นเราก็จะมาฟังกันในวันนี้ครับ
ว่าเราจะสามารถใช้สมาธินั้นย้อนเวลาไปในอดีตหรือไปอนาคตได้หรือไม่ และที่สำคัญนะคะ เราจะสามารถใช้สมาธิแก้ไขสิ่งเหล่านั้นอย่างไร
ครับเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
เราคงเคยดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเวลามาไม่มากก็น้อย ย้อนอดีตไปอนาคต แต่แท้จริงแล้วในพระพุทธศาสนาเราสามารถทำอย่างนั้นได้หรือไม่ ด้วยความเมตตาของพระมหาสมชายฐานวุฒโธ วันนี้เราจะมาฟังคำตอบกันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งมีภาพยนตร์หลายเรื่องทีเดียวที่พูดถึงเรื่องของเวลานะครับอาจจะเป็นเรื่องของการเจาะเวลาหาอดีตหรือว่าเรื่องของอนาคตนะครับไม่ทราบว่าในทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องของสมาธิเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในภพในอดีตกับอนาคตได้ไหมครับ
ได้คุณโยม เพียงแต่ว่าการไปไปคนละแบบถ้าทางวิทยาศาสตร์จะพยายามไปด้วยทางด้านวัตถุ แต่ในด้านพระพุทธศาสนาไปด้วยจิตใจ การย้อนไปในอดีตเนี่ย อันนี้ท่านเรียกว่า ถ้าเป็นการดูอดีตชาติของตัวเองนะ ก็คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ มีญาณอย่างรู้ การไปเกิดมาเกิดของตัวเองในอดีต บางท่านก็สามารถระลึกไปได้ร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ ล้านชาติก็มี ถ้าเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแล้วก็สามารถระลึกชาติได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ถ้าเกิดเป็นการไประลึกชาติดูการไปเกิดมาเกิดของบุคคลทั้งหลาย สัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เรียกว่าจุตูปปาตญาณ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมในวันวิสาขบูชา ยามต้นก็ทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ บุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติของตัวเองเนี่ย พอยามสองก็ระลึกชาติของสัตว์อื่นที่เรียกว่าจุตูปปาตญาณนั่นเอง ไม่มีที่สิ้นสุดเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานาน อย่าไปคิดว่าระลึกชาติไปล้านชาติคงต้องใช้เวลาโอ้โหเป็นปีๆเลยมั้ง ไม่เลย ใช้เวลาแค่ชั่วเสี้ยววินาที เพราะธรรมะเป็นเรื่องของอากาลิโก อย่างที่เคยเปรียบไว้ว่า ให้นึกอย่างนี้ว่าเราจะดาวน์โหลดข้อมูลหนังสือพันหน้าเนี่ย ดาวน์โหลดลงคอมพิวเตอร์ เราต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงไหม ไม่ต้องเลย ถ้าพันหน้าถ้าเป็นตัวหนังสือนะ บางทีแค่วินาทีเดียวปุ๊บจบ ถ้าเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์หนังสือล้านหน้าเนี่ย วินาทีเดียวจบแล้ว มันสามารถปุ๊บทีเดียวได้เลย พุทธเจ้าพระองค์ระลึกชาติเนี่ย เป็นร้อยๆล้านล้านชาติเนี่ย มันแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ก็ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นการระลึกถึงอดีตชาติมีแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการเดินทางไปสู่อนาคตอย่างนั้นนะ เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น อดีตเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหม การระลึกชาติคือการไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีต มันเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่อนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิด เราอย่าไปคิดว่าอนาคตมันก็เกิดสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้ว เราเดินทางไปดักในอนาคตปั๊บก็จะรู้หมดเลยข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น จะสามารถบอกอนาคตได้เป็นกรณีกรณีเฉพาะ เช่นว่าถ้าหากผู้ที่สร้างบารมีมาอย่างมากมาย จนกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ก็จะได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ว่าบุคคลผู้นี้ต่อไปจะตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อไหร่เมื่อไหร่ อย่างนี้เป็นต้น คือความดีที่สั่งสมไว้อย่างยาวนานมากจนกระทั่งว่ามันไม่มีทางเคลื่อนแล้ว เหมือนกับว่าเออจะซื้อบ้านหลังหนึ่งเนี่ยใช้งบล้านหนึ่งเก็บเงินได้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท งั้นบอกว่าบ้านหลังนี้จะซื้อสำเร็จแน่นอนจะเซ็นสัญญาพรุ่งนี้เนี่ยพลาดไหม ไม่พลาดขาดอีกบาทเดียว <laughs> อย่างเงี้ยคือมันแน่นอนไปแล้วอย่างนั้น แต่ถ้ากรณีคนทั่วไปไม่ใช่บอกว่าคนคนนี้อีกสิบชาติต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่ว่าเขาทำอะไร ทำดีก็จะดี ถ้าทำบาปก็ตกนรก มันขึ้นอยู่กับตัวเองว่าจะทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล หรือเป็นบาปอกุศล นั่นคือเรื่องของอนาคต เจริญพร
จากหนังละครที่เราเคยดูกันนะคะ บางครั้งก็สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตและแก้ไขอนาคตได้ค่ะสำหรับในเรื่องของสมาธิค่ะ สามารถย้อนอดีตไปแก้ไขได้หรือไม่หรือว่าไปสู่โลกอนาคตแล้วแก้ไขได้หรือเปล่าคะ
อันนั้นเป็นหนังนิยายวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหม มันเหมือนกับว่าเป็นการย้อนเวลาไปในอดีต แล้วตัวเองไปอยู่ในอดีตนั้นด้วย เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นอยู่ งั้นก็จะไปทำแก้ไขอดีต ส่งผลปัจจุบันนี้ได้ แล้วบางเรื่องบอกว่าแก้ได้ มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในยุคปัจจุบัน บางเรื่องบอกว่าแก้ไม่ได้ ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น อดีตคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว การระลึกชาติคือการไปดูว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ย้อนไปแล้วตัวเองไปอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ไปเริ่มดำเนินการใหม่ไปเปลี่ยนแปลงไปอะไรต่างๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นสำเร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ไปแล้วเราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้ การระลึกชาติคือการไปรู้ไปเห็นสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเอง ถ้าถามต่ออีกสักนิดนึงอธิบายว่า แล้วไปรู้ไปเห็นได้ยังไงเนี่ย เออถ้าเกิดทางวิทยาศาสตร์ ที่ มีการพูดถึงเรื่อง time machine การระลึก ย้อนไปในอดีตได้เอาตัวเองไปในอดีตได้เนี่ยก็เกิดจาก เริ่มต้นคือไอน์สไตน์ใช่ไหม ที่ได้สร้างทฤษฎีสัมพัทธภาพขึ้นมาแล้วก็จากทฤษฎีสัมพัทธภาพก็พบว่าในเชิงทฤษฎีแล้ว มันมี รูหนอนของกาลเวลาอยู่ ปกติเรารู้สึกว่าเวลามันเป็นเส้นตรงนี่ใช่ไหม อ่ะปีที่แล้ว เก้าเดือนที่แล้วหกเดือนที่แล้วสามเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วเมื่อวานนี้เวลามันค่อยๆเคลื่อนเป็นเส้นตรงมาคงย้อนไปไม่ได้ แต่จากทฤษฎีสัมพัทธภาพพบว่า เวลา มวลสารแรงโน้มถ่วงทุกอย่างมีความสัมพันธ์กันหมดเลย เราไม่ได้เคลื่อนเป็นเส้นตรงแม้แต่แสงเองก็ถูกแรงดูดของมวลสารมากๆเนี่ยดูดให้เป็นเส้นโค้งต่างๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่ามิติของกาลและอวกาศสัมพันธ์กัน เวลากับสถานที่มีความสัมพันธ์กัน มันทลายกรอบความคุ้นเคยเดิมของมนุษย์ที่คุ้นกับเรื่องสามมิติ สามมิติคืออะไรเอ่ยคือกว้างยาวสูงไง เช่นเราอยู่ในห้องเราจะบอกเลยว่าห้องนี้กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ใช่ไหม นี่คือสามมิติ จะซื้อที่ก็ สองมิติ ที่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่กี่ตารางเมตรนั่นคือสองมิตินะกี่ตารางวากี่ไร่นี่คือสองมิติแต่ถ้าเกิดจะขุดดินเข้าไป ที่สามสิบไร่จะขุดดินลึก ห้าเมตรทำสระ ต้องใช้งบค่าขุดเท่าไหร่ ต้องคูณมิติความลึกเข้าไปละ พื้นที่ห้าสิบไร่เนี่ยเป็นสองมิติแต่พอมีความลึกปั๊บเป็นสามมิติทันทีนี่คือสิ่งที่ชาวโลกคุ้น แต่ไอน์สไตน์พาเราเข้าไปสู่มิติที่สี่ก็คือเรื่องของเวลา ว่าทุกอย่างต้องมีเวลามาเกี่ยวข้องด้วย กาลและอวกาศสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดพอเป็นอย่างนี้ปั๊บพอมารู้ว่าเอ๊ะ เวลาแสงมันก็เดินทางโค้งๆนะ มันก็มีโอกาสที่มันโค้งแล้วมันไปเจอกันกับที่เก่า แล้วมีจุดรูหนอนของกาลเวลาเชื่อมกันปุ๊บอย่างเป็นภาพที่เราเคยเห็นเนี่ยเดี๋ยวคงโชว์ภาพพวกเราดูปุ๊บเนี่ยถ้าทะลุตรงนี้ลงไปปั๊บเนี่ยมันก็น่าจะโอเคเลยนะแล้วก็ย้อนเวลาไปในอดีตได้เนี่ย การย้อนอดีตไม่ใช่ว่าขึ้นยานด้วยความเร็วเหนือแสงแล้วก็ขี่แข่งกับเวลาย้อนไปในอดีตไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่เป็นลักษณะทะลุไปที่รูหนอนของกาลเวลา แต่ว่าในเชิง ของจริงเนี่ยยังไม่เคยมีใครพบปรากฏการณ์การทะลุรูหนอนกาลเวลาได้จริงๆ เขาพบว่าถ้าจะไปได้คงต้องเป็นอนุภาคที่เล็กมากๆเลย อย่างเช่นอนุภาคโฟตอนของแสงมันปุ๊บ เพราะรูหนอนกาลเวลาเนี่ยมันไม่เสถียรไง ถ้าเอาคนเข้าไปถึงปั๊บเนี่ยยังไม่เท่าไหร่อาจจะถูกย่อยสลายไปก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นอนุภาคเล็กๆเรามีโอกาสที่ว่าจะผ่านไปได้ แค่มีโอกาสนะ ยังหาวิธีการทำให้รูหนอนของกาลเวลานี่เสถียร แล้วสามารถส่งสิ่งใหญ่ๆทะลุไปได้เนี่ย ยังทำไม่ได้ มันได้แค่ทฤษฎี แต่ก็นำมาซึ่งภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายไปหมด นั่นคือทางวิทยาศาสตร์ ส่วนทางด้านพุทธศาสตร์ ถามว่า ระลึกชาติไปได้ทำยังไง อันนี้ไม่ต้องใช้รูหนอนต้องการเวลาเลยแล้วเนี่ย จิตของมนุษย์นี่ไง นึกถึงพระอาทิตย์ปุ๊บถึงเลย เดี๋ยวนั้นทันที แต่ว่า จิตที่จะไปได้จริงๆเนี่ยต้องเป็นจิตที่เป็นสมาธิตั้งมั่น จนกระทั่งเกิดญาณทัศนะ แต่กระบวนการทำงานของจิตเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันจะเก็บไว้ในดวงจิต แล้วเราสามารถไปดูได้ แล้วเวลาดูไม่ใช่ว่าไปวิ่งชิวเหมือนกับยานอวกาศ ดวงจิตกำลังวิ่งไปอย่างรวดเร็วเหนือแสงร้อยเท่าอะไรเงี้ย ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะมันยังมีเรื่องน่าอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง คือ ถ้าเป็นของหยาบ ที่เราคุ้นเคยเนี่ย ของใหญ่จะอยู่ข้างนอก ของเล็กอยู่ข้างใน เช่นตัวเราจะอยู่ในห้องนี้ได้ เราต้องเล็กกว่าห้อง เราจึงเข้ามาในห้องได้ใช่ไหม ข้างในจะเล็กข้างนอกจะใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็นของละเอียดแล้วแล้วก็ ยิ่งเข้าไปข้างใน ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ของใหญ่อยู่ในของเล็ก แปลกไหม เมื่อครั้งพุทธกาลก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งสงสัยไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ก็ไม่ได้กายเล็กลง เมล็ดพันธุ์ผักกาดก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้น ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสามารถไปเดินจงกรมอยู่ในเมล็ดพันธุ์ผักกาดได้ พระพุทธเจ้ารู้ว่าอธิบายยังไงก็เข้าใจยาก ถ้ายังปฏิบัติไม่เข้าถึง ให้กระจกไปบานหนึ่ง ไปส่องดู พระเจดีย์นะ สถูปเจดีย์ดู พระภิกษุก็รับมาไปส่องดู เออ เห็นเจดีย์ทั้งองค์ปรากฏในกระจก กระจกก็ไม่ได้บานใหญ่ขึ้น ก็บานเล็กๆเนี่ย เจดีย์องค์เบ้อเร่อก็ปรากฏในกระจก บานเล็กๆได้ เจดีย์เล็กลงไหม ไม่เล็กลง เรากระจกไปส่องมุมดีๆเนี่ยเป็นไง ตึก Empire State ภูเขาไฟ ภูเขาใหญ่ๆทั้งลูกก็อยู่ในกระจกได้ ภูเขาก็ไม่ได้เล็กลง กระจกก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้น ทำไมภูเขาลูกโตๆเนี่ยไปอยู่ในกระจกบานเล็กๆได้นะ เออ มันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง ของละเอียดนะ ถ้าเราต้องการไปดูอะไรเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงอดีต เอาแค่ปัจจุบัน หากอยากจะไปรู้ว่า ดาวดวงอื่น ห่างจากโลกไปล้านปีแสง ขณะนี้เป็นยังไง จะเดินทางไปดาวดวงนั้นนะ ใช้เวลาเสี้ยววินาที เดินทางไงรู้ไหมเอ่ย ไม่ต้อง ใช้ดวงจิตวิ่งไปข้างนอกเลย แต่ใช้การเอาใจเนี่ยหยุดนิ่งเข้าไปที่ศูนย์กลางกาย ดิ่งเข้าไปศูนย์กลางกายเล็กๆเท่ากับปลายเข็มนี่นะ แล้วพอใจจดนิ่งเข้าไปตรงกลางปั๊บอยู่นิ่งๆจะพบว่าศูนย์กลางกายเดิมที่เล็กเท่ากับปลายเข็มมันขยายใหญ่ขึ้นมา มันเหมือนกับมีกล้องขยายวืดใหญ่ขึ้นมา สมมติว่าเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักวาหนึ่งละจากจุดเล็กๆนะ พอใจแตะที่จุดเล็กๆของดวงที่ขยายขึ้นมาจนมีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งวาจุดเล็กๆตรงกลางก็ขนาดเท่าปลายเข็ม เราใจจดนิ่งเข้าไปอีกปั๊บ จุดเล็กๆนั้นขยายวูบมาวาหนึ่งอีกเอาใจจดไปตรงกลางอีกขยายวูบขึ้นมาอีก เชื่อไหมเอ่ยว่าเราสามารถดำเนินจิตเข้าไปตรงกลางนี้ได้เนี่ยเข้ากลางห้องกลางไป ไม่มีที่สิ้นสุดเลย เออเดินทางไปในจุดเล็กๆนะ สามารถไปแบบไร้ที่สิ้นสุดได้ ไปถึงจุดที่ละเอียดละเอียดเข้าไปแล้วยิ่งเข้ากลางตรงนั้นไปเท่าไหร่ ถึงจุดที่เล็กมากเท่าไหร่ปรากฏว่าใจของเราจะขยายขึ้นคลุมทั้งโลก คลุมทั้งกาแล็กซี่ คลุมไปทั้งเอกภพ นับไม่ถ้วนเลย อยู่ในศูนย์กลางกายที่เล็กๆเนี่ยขยายคลุมทั้งหมด ของเล็ก คลุมของใหญ่ จะไปดูอะไรดูตรงกลางนั่นแหละ ไม่ได้วิ่งไปนอกตัวเลยดูในตัว จะไปดาวดวงอื่น ดูจดเข้าไปตรงกลาง จะไปดูอดีตชาติจดไปตรงกลาง แล้วก็กระดิกจิตนิดเดียวว่าจะไปดู ชาติไหนอย่างไรของใครปุ๊บไปเลย พึบเรียกว่าเห็นหมดเดี๋ยวนั้นเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้น่าอัศจรรย์ไหม นี่คือมหัศจรรย์ทางจิตเนี่ยนะว่าจิตมนุษย์เนี่ยลึกล้ำนะ พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าสิ่งที่ยากแก่การเข้าใจของคนโดยทั่วไป ก็คือ จิต เจตสิกและนิพพาน สามอย่างนะจิตก็คือดวงจิตของเรา เจตสิกแปลว่าการทำงานของดวงจิต จิตมันคือดวงจิตใช่ไหมส่วนเจตสิกคือ การทำงานฟังก์ชันน่ะของดวงจิตว่าทำงานยังไง แล้วก็นิพพาน แสดงว่ามีความลึกล้ำเข้าใจยากได้พอๆกับนิพพานเลยนะ นี่ขนาดนี้เนี่ย ผู้จะเข้าใจได้จริงๆจะต้องปฏิบัติจนเข้าถึงบรรลุก่อน ไม่ใช่เข้าใจด้วยความคิดอ่านหนังสืออ่านตำราเขียนมาสิอธิบายมาสิแล้วข้าพเจ้าจะอ่านจะเข้าใจด้วยสติปัญญาปกติใช้ความคิดตึกตรองหลักตรรกะ คนทั่วไปจะคุ้นอย่างนั้น ท่านบอกว่า อธิบายยังไงมันได้แค่พื้นๆเบื้องต้น เขาโครงคร่าวๆเท่านั้นเอง จะเข้าใจจริงๆเนี่ยต้อง ไปรู้ไปเห็นด้วยญาณทัศนะ จากการทำสมาธิจนใจนิ่งถึงจุดแล้ว ถ้าพูดในเชิงปฏิบัติคือจนกระทั่งเข้าถึงธรรมกายแล้วไปเห็นด้วยตาธรรมกายที่ท่านเรียกว่าธรรมจักษุ ธรรมจักษุก็คือดวงตาของธรรมกายนั่นเอง แล้วก็ รู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรด้วยญาณทัศนะ อย่างเงี้ยถึงจะแจ่มกระจ่าง ไม่ต้องใช้ความคิดเลยแต่ใช้การเห็นแล้วความรู้ก็จะผุดขึ้นมาจากการเห็นนั้นนี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอยากจะรู้ เรื่องของจักรวาลอยากจะรู้กำเนิดเอกภพ อยากจะรู้เรื่องที่เล็กๆระดับควอนตัม ทุกอย่าง เอาใจจดเข้าไปที่กลางของกลางแล้วสิ่งเหล่านี้จะปรากฏขึ้นมาทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตเจริญพร
ครับพระอาจารย์ครับเมื่อพูดถึงเรื่องของกาลเวลาแล้วนะครับทราบมาว่าระยะเวลาในระหว่างโลกมนุษย์ สวรรค์แล้วก็นรกนั้นแตกต่างกันใช่ไหมครับ
เจริญพร โลกเรานี่เราคุ้น ก็วันเดือนปีเราคุ้นนี่ใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ไปพบแล้วก็บอกเราไว้ว่าอย่างสวรรค์เนี่ย มีหกชั้น สวรรค์ชั้นที่หนึ่งคือจาตุมหาราชิกา วันหนึ่งคืนหนึ่งบนสวรรค์ชั้นนี้เท่ากับเวลาบนโลกเราห้าสิบปี โลกเราผ่านไปห้าสิบปีแล้วบนสวรรค์เพิ่งผ่านวันเดียวเอง สวรรค์ชั้นที่สองคือดาวดึงส์ วันหนึ่งคืนหนึ่งเวลาบนโลกเท่ากับหนึ่งร้อยปี สองชั้นนี้ยังมีพระอาทิตย์นะ แต่พอถึงชั้นยามาปั๊บสวรรค์ชั้นนี้อยู่สูงกว่าพระอาทิตย์แล้วไม่ไม่เห็นพระอาทิตย์ความสว่างเกิดเกิดจากรัตนชาติ บนยามาวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่ากับบนโลกเรา สองร้อยปี วันหนึ่งคืนหนึ่งบนสวรรค์ชั้นดุสิตเท่ากับบนโลกเราสี่ร้อยปี double อย่างนี้ไปเรื่อยๆยิ่งชั้นพรหมก็ยาวขึ้นไปอีกเนี่ย เราก็ว่านานแล้วนะ แต่เวลาในนรกเนี่ย ช้ากว่า บนสวรรค์อีก มหานรกมีแปดขุมใหญ่แปดชั้นใหญ่ ชั้นแรกเรียกว่าสัญชีวมหานรกดูแค่ชั้นนี้เป็น sample ชั้นเดียวพอ ในมหานรกขุมนี้เนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่ากับเวลาบนโลกมนุษย์เก้าล้านปี สวรรค์ชั้นหนึ่งนะ วันหนึ่งคืนหนึ่งบนสวรรค์เท่ากับเวลาบนโลกเราห้าสิบปีเราก็ว่านานแล้วนะ บนโลกเราอยู่จนแก่ห้าสิบแล้วบนสวรรค์เพิ่งวันเดียวเอง เห็นพวกเราคนไหนที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วท่านทำบุญไว้เยอะนะ ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สมมติเนี้ย อยู่บนโลกเราผ่านไปแล้วห้าสิบปีข้างบนสิบสองชั่วโมง ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เสียไปแล้ว ยี่สิบห้าปีก็แสดงว่าท่านอยู่ข้างบนได้หกชั่วโมงแล้วไปถึงพักนึงอ่ะเหมือนเราไปบ้านใหม่หกชั่วโมงนะกำลังสำรวจสมบัติอยู่เลยเออสมบัติเป็นอย่างนั้นนะสวนสระเออห้องหับ ทิพยอาภรณ์เครื่องประดับอันเป็นทิพย์ยังสำรวจสมบัติไม่ทันจะเสร็จเลย บนโลกเราผ่านไปยี่สิบห้าปีห้าสิบปีร้อยปีแล้วไม่เป็นอย่างนี้ นี่ว่านานแล้วนะ แต่พอถึงมหานรกเข้าเนี่ยนานแบบลืมเลย ก็วันหนึ่งคืนหนึ่งในนั้นเนี่ยบนโลกเราผ่านไปตั้งเก้าล้านปีแล้ว มันหน่วยไม่ใช่ร้อยปีสิบปีแล้วนะมันหน่วยเป็นล้านปีนะเก้าล้านปีนะ เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าไปทำบาปเด็ดขาดนะ มันน่ากลัวมากๆเลย แล้วในนั้นเจออะไรรู้ไหมไม่ใช่นั่งเอเต้ <laughs> สบายๆนะ เกิดปุ๊บก็ตัวเบิ่มเป็นสัตว์นรกเนี่ย แล้วนายนิรยาบาลยมบาลตัวเบิ่มเลยมาจับ ตรึงไว้เอามีดบ้างขวานบ้างเลื่อยบ้างมาสับมาเฉือน มาเถือเนี่ย จนกระทั่งว่าเนื้อกระดูกขาดเป็นท่อนๆเหมือนกับหั่น ฟักหั่นแฟงหั่นแตงอย่างนั้นน่ะเฉือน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 ซอยเป็นแว่นๆเลย สัตว์นรกก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พอทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ขาดใจตาย พอตายปั๊บ ด้วยอานุภาพแห่งกรรมที่ทำเอาไว้ ก็กลับเป็นขึ้นมาอีกแขนขาที่ขาดก็ต่อใหม่แล้วก็โดนใหม่ ตายเกิดตายเกิดวันละหลายล้านหนอย่างเงี้ยน่ากลัวไหม แล้วเจออย่างนี้เข้าไปทีเดียวก็โอ้โหสุดๆแล้วนะ โดนมีดเฉือนนิ้วขาดหรือข้อมือขาดครั้งหนึ่งก็เป็นไงสุดๆแล้วนี่ไม่ใช่เจออย่างนั้นนะเจอแบบหั่นเป็นแว่นเลยอะซอยยิบเลย จนตายแล้วต่อใหม่แล้วก็โดนใหม่ นานบนโลกเราผ่านไปเก้าล้านปีในนั้นเพิ่งวันเดียว แล้วรับกรรมอย่างนี้ห้าร้อยปีนรกอะคิดดู คุ้มไหม ใครเป็นนักเลงกาฉันเจ้าพ่อแน่นะไปยิงไปฟันไปฆ่าไปแทงคนอื่นเขาเนี่ยแล้วไปเจออย่างนี้คุ้มไหม ไม่คุ้มไม่คุ้ม อย่าไปทำเลยบาปกรรมอกุศลทั้งหลาย แต่ให้ตั้งใจทำความดีเถิดถึงจะคุ้มค่า สิ่งนี้พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เป็นพันปีแล้ว คนก็เออมันนานมากเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ปรากฏว่า จากการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ทฤษฎีสัมพัทธภาพพบว่า เวลาของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ที่ใดมวลสารมีความหนาแน่นสูงที่นั่นเวลาจะเคลื่อนที่ช้า แล้วพอดูโครงสร้างของ โลก สวรรค์นรกปั๊บเนี่ยเอ๊ะตำแหน่งของนรกเนี่ยมันอยู่แถวแถวหล่มดำ กลาง กาแล็กซี่พอดีเลยนะ เออ อย่างสุริยะจักรวาลของเราเองปุ๊บเนี่ยข้างล่างก็มีหล่มดำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วมีหล่มย่อยๆออกไป มันเกือบจะซ้อนๆกับลักษณะของนรกเลย แล้วในหล่มดำเนี่ยมวลสารมันหนาแน่นมากขนาดว่าแสงยังหลุดออกมาไม่ได้เลย เวลาจะเคลื่อนที่ช้ามากๆเลยนั้น มันก็สอดคล้องกับเวลาในมหานรกที่เคลื่อนที่ช้ามาก เรื่องมันน่าแปลกว่า ยิ่งวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้น กลับยิ่งมาพิสูจน์ความถูกต้องของพุทธศาสตร์ ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น เพียงแต่ว่าวิทยาศาสตร์ต้องบอกว่ายังเด็กอนุบาลอยู่ ยังเตาะแตะเตาะแตะไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่เนี่ย แต่พุทธศาสตร์พระพุทธเจ้าผึบรู้แจ้งโลกไปเรียบร้อยแล้ว งั้นอยากจะทันสมัยนะ ต้องมาศึกษาพุทธศาสตร์ ตั้งใจเจริญภาวนา ไปรู้ไปเห็นด้วยตัวเองเมื่อไหร่ เราจะโอ้แจ่มแจ้ง เพราะเราทุกคนมีบุญมาก เกิดมาเป็นชาวพุทธ นับถือพระพุทธศาสนา เราจึงต้องตั้งใจศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า ลงมือปฏิบัติให้คุ้มกับความมีบุญมีโชคของเราทุกๆคน
เนื่องจากว่าที่พระอาจารย์อธิบายไปค่ะ เวลาในแต่ละภพภูมินั้นไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่าเวลาที่มีค่าที่สุดน่าจะเป็นในโลกมนุษย์ไหมคะ
สวรรค์เป็นช่วงเสวยผลบุญ นรกเป็นช่วงเสวยผลบาป อย่างเกิดเป็นสัตว์นรก ถามว่าจะทำบุญได้ไหม โดนเขาจับเฉือนอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา มันทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ว่าเสวยจนกว่าผลบาปจะหมดไป แต่ที่ที่ประกอบเหตุคือบนโลกมนุษย์เรานี่แหละ ท่านบอกเป็นเหมือนตลาดกลางค้าบุญค้าบาป เกิดมาเป็นมนุษย์ได้กายมนุษย์หยาบนี่นะ มีค่ามากเลยนะ พอมีกายหยาบแล้วเนี่ย จะทำอะไรมันจะแรง กายของเทวดากายสัตว์นรกเนี่ยเป็นกายละเอียด เป็นกายที่ใช้เพื่อเสวยผล แต่มนุษย์เนี่ยได้กายหยาบ ไปทำบุญ อานิสงส์ผลบุญเกิดเป็นล้านล้านเท่า เอากายหยาบไปทำบาปนะ ผิดศีลผิดธรรมเนี่ย ผลบาปตามมาเป็นล้านล้านเท่าเหมือนกัน อย่างที่เราเคยฟังเขาเปรียบว่าไปฆ่าวัวตัวหนึ่ง จะต้องเกิดเป็นวัวถูกเขาฆ่า นับจำนวนชาติด้วยเส้นขนนะจ๊ะเคยได้ยินไหม จริงๆมันยิ่งกว่านั้นนะ ตกนรกเนี่ยโดนฆ่าเนี่ยยิ่งกว่าจำนวนเส้นขนอีก เป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านเท่าละ นี่มันน่ากลัวมาก เราเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ได้กายหยาบแล้ว แล้วมีหนำซ้ำมาเกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ แล้วเรามาเป็นชาวพุทธด้วยเนี่ย ถ้าใครพลาดไปทำบาปอีกนะ ไม่สร้างบุญสร้างกุศล ต้องบอกว่าถ้าตายไปตกนรกแล้วเนี่ย จะช้ำใจมากเลย เราเนาะเราอุตส่าห์เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา เกิดอยู่ในประเทศไทย รู้จักพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ทำไมเราไม่ใช้โอกาสที่ทำความดี เราจะได้บุญมหาศาลเลย เราไปทำบาปนี้ได้ไงเนี่ย โอ้โห จะรู้สึกว่าเสียใจมากถ้าใครทำบาป แต่ใครได้ทำบุญทำกุศล ก็จะรู้สึกชื่นใจ แล้วก็เอาบุญต่อบุญ พอทำบุญทำกุศลก็จะไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าระหว่างที่ไม่หมดกิเลสนะ แล้วด้วยบุญนั้นเนี่ย เวลาจะลงมาเกิดอีกทีก็จะลงมาเกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ อธิษฐานเลยนะเห็นลงมาถึงปั๊บเราก็เจอพระพุทธศาสนาอีก เราเองก็ได้ศึกษาคำสอนแล้วก็เป็นคนดีอีกได้สร้างบุญสร้างกุศลอีก บุญก็จะไปต่อบุญเราก็ได้สร้างบุญมากขึ้นมากขึ้นก็มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่พร้อมขึ้นลงมาแต่ละชาติก็ชาติตระกูล ร่างกายหน้าตาสติปัญญาอุปนิสัยเพื่อนฝูงหมู่ญาติทุกอย่างดีหมดเลยเราก็ได้ทำบุญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกิเลสก็ค่อยล่อนหลุดจากใจ เห็นมีโอกาสวิเศษสุดอยู่กับตัวเองอย่างนี้แล้ว อย่าพลาดเด็ดขาด บาปกรรมอกุศลไม่ทำเด็ดขาด ความดีทุกชนิดตั้งใจทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ตั้งใจ เจริญสมาธิภาวนาโดยสรุปก็คือ ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใสนี้คือหัวใจพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นหัวใจของการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกๆคนนั่นเองเจริญพร
และในวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้เมตตาเสียสละเวลามามอบข้อคิดและมุมมองดีๆให้แก่พวกเราค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าความรู้ในทางพระพุทธศาสนานั้นนะครับก็มีข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของมิติและภพภูมิต่างๆมากมายทีเดียวครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะเราได้ตอกย้ำกันว่า วิทยาศาสตร์ที่ค้นพบอย่างมากมายในยุคปัจจุบันค่ะยิ่งพิสูจน์ให้เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสนั้นเป็นจริงตลอดกาลเรียกได้ว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นอากาลิโกค่ะคือทันสมัยตลอดกาลนั่นเองค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการของเราได้นะครับตามที่ที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับหรือติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ครับ
และท้ายที่สุดนี้นะคะต้องขอขอบคุณชมรมแทงตลอดในธรรมที่ให้การสนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอดค่ะ
ครับและทั้งหมดก็คือรายการข้อคิดรอบตัวในวันนี้นะครับเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ